ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ ของ อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับ Minecraft Series เอาชีวิตรอดนะ ก็หายไปเป็นเดือนได้แล้วมั้งนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วแหละนะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมกลับมาแล้วนะ นะ แต่มันอาจจะลงคลิปน้อยกว่าเมื่อก่อนนิดนึงนะครับ นิดนึง <laughs> อ่า เอาเป็นว่าตอนนี้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเตรียมพร้อมนะครับที่จะไป End City นะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะไปหาวัตถุดิบนะครับในการทำกล่องนะ ซึ่งจะเป็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่มันหมุนหมุนหมุน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นกล่องในลักษณะแบบนั้นแหละนะครับ ที่ผมจะไปหานะครับ ผมจะไปหาวัตถุดิบนั่นแหละนะครับ เพื่อที่จะมาทำกล่องอันนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาบล็อกไปประมาณนึงแล้วกันนะครับ มันต้องใช้บล็อกในการต่อข้ามเกาะด้วยนะครับ จริงๆผมก็ปีกมาด้วยแหละนะครับ เผื่อการตก ท่านผู้ชมใกล้จะถึงพื้นที่ End City แล้วเว้ย มา Ender Pearl มาเตรียมพร้อม เตรียมตัววาร์ป ฟึบ โอเค เรามาถึงที่พื้นที่ของ End City เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือขั้นต่อไปก็คือตามหา End City นะครับ ตามหา End City เดี๋ยวผมต้องดูทางก่อนนะครับ ถ้าไปทางขวาครับท่านผู้ชม ถ้าไปทางขวานะ เราจะเจอกับ End City ที่ผมเคยเจอแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่ไปทางนั้นแล้วกันนะครับ ผมจะมาทางซ้ายตรงนี้นะครับ ทางซ้ายตรงนี้ผมยังไม่เคยไปนะ แล้วผมก็จะเดินทางทางนี้แหละในการตามหา End City นะครับ ตามหาเริ่มตามหากันเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะใช้เวลานานพอสมควรสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีได้แล้วมั้งนะครับ เพราะว่า End City อ่ะมันค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมหาตรงไอ้ตรงทางขวาที่ผมเล่ามาตะกี้อ่ะ End City อันเก่าที่ผมเคยเจอ มันหายากนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ ผมใช้เวลาหานานมากเลยนะครับ กว่าจะเจอ แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะเจอ End City อันใหม่อีกเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะตัดนะ โอเคนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันแบบมันนานเกินไปเนี่ยผมจะตัดให้ท่านผู้ชมเลยแล้วกันนะจ๊ะ
Two thousand years later.
ท่านผู้ชมผมมีไอเดียในการแบบเดินทางแบบใหม่แล้วครับท่านผู้ชม ก็คือการต่อบล็อกสูงๆแบบนี้แล้วก็โดดบินนะครับ วิธีนี้ผมเพิ่งคิดได้อะตะกี้นี่เองนะ เออ เพิ่งคิดได้ตะกี้นี่เอง อยู่ดีแบบสมองมันก็สั่งการให้ผมแบบต่อบล็อกขึ้นไปสูงๆแล้วก็ให้บินนะครับ มันจะได้เร็วขึ้นนะนะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีเลยนะครับ ในการเดินทางเร็วด้วยนะครับ ข้อเสียคือระวังอย่าตกนอกเกาะนะครับ อันนี้คือข้อเสียเลย ระวังบินอย่าตกนอกเกาะแล้วกัน ไม่งั้นจบเฮนะครับ จบเฮกันเลยทีเดียว เอ่อ ตรงนี้ต้องต่อบล็อกไปสินะ โอเค เดี๋ยวเราอ้อมนิดนึง ก็ไม่ต้องต่อละ มีทางเชื่อมพอดีนะครับ มีทางเชื่อมพอดี ที่จริงผมก็อยากใช้ Ender Pearl ในการเดินทางเหมือนกันนะครับ แต่ บางครั้งนะครับที่เราใช้ Ender Pearl Warp นะครับ Enderman อาจจะมาตีเรานะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวเกมบังคับมั้งครับ น่าจะเป็นของตัวแบบ เอ่อ ตัวเกมมากกว่านะครับ ถ้าเราใช้ Ender Pearl ปุ๊บ Enderman จะมา จะมาไล่ตีเราเลยนะครับ อืม แล้วก็ผมก็ไปจ้องหน้ามัน แล้วก็มันก็ตีผมณตอนนี้ด้วย มาดิครับ มา มา มาดิครับ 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 ตาย <laughs> ตรงนี้มีเกาะไอเกาะเล็กๆเต็มเลยนะครับ เกาะเล็กๆนะ เกาะที่ทำมาจากบล็อก End Stone อะ เอออย่ามองหน้า Enderman มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ตรงนี้ ตรงหน้านี้มีเกาะด้วย เราไปทางนี้ดีป่ะ มันค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะ แต่ก็คุ้มที่จะเสี่ยงอะ เออ อ่ะ ไปต่อบล็อกเลยแล้วกันครับท่านผู้ชม และในที่สุดท่านผู้ชม ผมก็เจอ End City เย้ เจอ End City แล้ว ดีใจโคตรๆเลยนะครับ เราจะได้ เอ่อ ชิ้นส่วนไม่ใช่ดิ วัตถุดิบในการทำกล่องแล้ว วัตถุดิบอเมริกา drop เดี๋ยวนี้ โอเค drop สองชิ้นแล้ว เฮ้ย สี่เลยนี่หว่า โอ้ โอ้ เยอะ เยอะ ดาบผมเป็นดาบ looting ด้วยแล้วมั้ง มันก็เลยเบิ้ลของให้ผมนะครับ เอาไปทำกล่องให้หมดเลย บล็อก ปึ๊บ ต่อไม่มีทางใช่ไหม ไม่มีทางต่อใช่ไหม ต่อแบบนี้แม่งเลยแล้วกัน เมื่อกี้ผมหมายถึงมันไม่มีทางนะ ผมก็เลยใช้บล็อกต่อเพื่อให้มีทางนะ อธิบายงงก็ขออภัยด้วย <laughs> อุ๊ย อุ๊ย ไอ้ อุ๊ย เต็มเลย เต็ม เต็ม ขอ ขอวัตถุดิบในการทำกล่อง เออ เต็มเลยแฮะ เต็มเลยแฮะ อื้อหือ ตีไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม โอ้โห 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 มันวาร์ป มันขึ้นมา มันวาร์ปขึ้นมา ได้แปดชิ้นแล้ว ได้แปดชิ้นแล้วพวก เออ เจอธนูหน่อยเป็นไง ธนูพวก ปึ๊บ ไม่ตายเหรอ ผมว่าไอ้ ไอ้ตัวนี้เลือดมันเยอะนะครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ เออ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ก็เรียกว่าไอ้กล่องแล้วกันครับ ผมจะฆ่าไอ้กล่องม่วงนะครับ กล่องม่วง ไอ้กล่องม่วง ชื่ออะไรของมันวะเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรอ่ะ ผมเรียกชื่อมันว่าอะไรนะ ไอ้กล่องม่วง ท่านผู้ชมคือแบบของดีมากเลยอ่ะ คือแบบคุ้มค่าที่จะมาเลยอ่ะ ของแต่ละอันนี่แบบ อื้อหือ มีทั้งเพชร ชุดเกราะเพชร บางครั้งถ้าเราโชคดีเราอาจจะเจอชุดเกราะเพชร ดาบเพชร อะไรพวกนี้นะครับ แถมยังไม่พอมันจะ enchant ให้เราพร้อมเลยนะครับ คือแบบมันดีมากเลยอ่ะ ของ ของใน End City อ่ะ ดีทุกอันเลยนะครับ ดีเกือบทุกอันอ่ะ ไม่มีอันไหนที่ไม่ดีอ่ะ ผมชอบมากเลยของที่แบบอยู่ในกล่องของ End City อ่ะ โอเค เราโดเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค โดของเสร็จแล้ว ป่ะ เราไปหาวัตถุดิบในการทำกล่องต่อนะครับ มา มาดิครับ ไอ้ม่วง ไอ้กล่องม่วง มานี่ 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 อ้าว ตีไม่ได้เหรอ เอ้า ท่านผู้ชมผมเจอกล่องอีกแล้วครับ ว้าว มีดาบเพชรด้วย โอ้โห สุดยอด สุดยอด คุ้มค่าที่มาจริงๆ คุ้มค่ามาก เออ ท่านผู้ชมมันมีกล่อง Ender Chest ให้ด้วยนะครับ อืม ก็ถือว่าดีอ่ะ ขุด เดี๋ยวทุย เก็บสำรองไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะขุดเอาไปด้วยนะครับ เก็บไว้เผื่อเป็นกล่องสำรองอ่ะนะครับ โอเค ตรงนี้โดของเสร็จแล้ว ลองทุย เราต้องไปที่อื่นนะครับ ลอง เราต้องไปที่อื่นนะครับ ลิ้นแม่งพันกันละ ไอชิบหาย เอ้ย ลิ้นพันกันอ่ะ เออ ขออภัยด้วยนะ ลงตรงนี้ เอ้ย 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 เวละ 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 อือหือ อือหือ อ้าว เจอไอ้ม่วงครับ ท่านผู้ชม ไอ้ม่วง ไอ้ม่วง โอเค ตาย เยี่ยม ไม่ drop ของด้วย <laughs> ไม่ drop ของด้วย ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะมีกล่องให้ด้วยนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ มันน่าจะมีกล่องให้เราด้วยนะ โอเค มีกล่องจริงๆด้วยว่ะท่านผู้ชม ผมนี่แบบคาดสถานการณ์ไม่ดี ไม่ใช่ดิ เขาต้องเรียกว่าอะไรวะ คาด คาดว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เออ นะ ไม่ใช่คาดสถานการณ์สิ เนาะ ผมนี่บางคำ เออ ทุย บาง บางครั้งนะ ผมก็ใช้คำไม่ถูก อ้า บางครั้งนะ ผมก็ใช้คำไม่ถูกนะครับ ใช่ บางครั้งผมก็ใช้คำอะไรไม่ถูกนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็ยังแบบพูดภาษากลางยังไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ค่อยชินด้วยนะครับ เจอกล่องอีกแล้ว ดาบเพชรสุดยอด ทองจำนวนสิบหกก้อน เพชรจำนวนสี่ก้อน เก็บเข้าไป เก็บให้หมด ของของฉันคนเดียว ของของฉัน ไม่ใช่ของของใคร ใครไม่สามารถแย่งผมได้ ว้าว ขุดไปด้วย ปึ๊บ เสร็จ อ้าว what อ้าว อยู่ดีก็โดนผลเอฟเฟกต์ลอยฟ้าเฉย ตรงนี้ผมได้ทำการโดของไปหมดแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอ End City ที่มันมีปีกนะ ที่มันแบบมันมีเรือลอยฟ้าแล้วก็มีปีกนะครับ อืม ถือว่าเสียดายนะ End City อันนี้ไม่มีเรือลอยฟ้านะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอ End City อีกอันนึง ติดกันเลย มีเรือด้วยครับท่านผู้ชม โอ้ มีเรือด้วย อ้าว Enderman ใจเย็นพวก อ้าว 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 หาเรื่องใช่ไหม หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอครับ มา มาดีครับ มาดีครับ อย่าห้าวสิ อย่าห้าว ปึ๊บ ปึ๊บ ตาย โอเค ตาย ตายสองแล้ว ตายสามแล้ว เยี่ยม เฮ้ย มีอีกตัวหนึ่ง โอเค ตายสี่นะครับ ตรงนี้มี End City เพิ่มสินะ End City แบบมันอยู่ติดกันเลยอ่ะ อืม สุดยอด สุดยอดไปเลย ก่อนอื่นเราจะต้องต่อทางไปใช่ไหมเนี่ย โอเค ต่อทางนะครับท่านผู้ชม เยี่ยมนะครับท่านผู้ชมผมเจอกล่องแล้ว มีเพชรหกก้อน มีทองสองก้อนแล้วก็มีหมวก enchant นะครับ หมวกเหล็ก enchant เก็บของให้หมด เก็บของให้หมด แล้วก็ขุดกล่อง Ender Chest ไปด้วย แล้วก็ไปโดของต่อกันเลยนะครับ วิถีชีวิตคนโดของ โอเค ได้เวลาเปิดกล่องอีกแล้ว โอเค มีรองเท้า อือ ของดีทั้งนั้น มีแต่ชุดเกราะนะครับ มีแต่ชุดเกราะ ขุด Ender Chest ไปด้วย โอเค ผจญภัยกันต่อ โอ้ว้าว เจอกล่องตั้งสองกล่องแน่นะครับ มันจะยิงอะไรมานักหนาเนี่ย โอเค เจอเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ แล้วก็ อ๋อฮะ ของถือว่าดีอยู่นะครับ ถือว่าดีไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ โอ้โอ้ยใจเย็นใจเย็น ไอ้ม่วง ไอ้ม่วงอย่ายิงไอ้เสียวขาวมา ไอ้ม่วง ของ Ender Chest ผมเต็มแล้วอะ เก็บของไม่ได้แล้วแฮะ งั้นก็เอาของที่เหลือติดตัวผมแล้วกันครับ ติดไว้ในตัวของผมแล้วกัน ไม่ต้องเก็บไว้ในกล่องแล้วนะครับ อืม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการโดของทั้งหมดใน End City นะ ยกเว้นไอ้ที่เป็นเรือลอยฟ้า เดี๋ยวผมจะต้องหาวิธีไปนะครับ หาวิธีไป เดี๋ยวนะ ตรงนู้นสินะ โอเค อ้าว กำ ไม่ ไอชิบหาย โอเค ต้องบิน บินไป บินไปถึงไหมเนี่ย ฮัลโหล โอเค ถึงนะครับ ถึง ถึง โอเค ตาย อ้าว อ้าว ไอชิบหาย ไอชิบหาย ลอยขึ้นมา แล้วก็ ล่วงลงไป โอเค ตรงหน้านี้มันมีหัวมังกรนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน ตรงหน้านู้นก็เป็น End City ที่เรามานะครับ End City อันนึงที่เรามาตะกี้นะครับ ข้างล่างนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีปีกสินะ โอเค โอ้โอ้โอ้ไอ้ม่วง ไอ้ม่วง ไอ้กล่องม่วง ตายนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง โอ้ ดาบเพชร enchant อืม enchant ดีซะด้วย เกราะเพชร อืม ที่ขุดแม่งโคตรดีอ่ะ fortune อ่ะ สุดยอด โอเค ของเต็ม ปีกเก็บไม่ได้อ่ะ บันเทิงแล้วไง ปีกผมเก็บไม่ได้ โอเค เก็บได้ละ ต่อไปก็เอาหัวมังกรไปด้วยนะครับ หัวมังกร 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 อืม หัวมังกรอยู่ไหน ฮัลโหล เอ้า อย่าบอกนะว่าหาย อย่าบอกนะว่าหาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ท่านผู้ชม อ้าว หาย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตกลงไปข้างล่าง ไหนดิ ดูข้างล่างสิ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ เอ้า หาย โอ้ท่านผู้ชมผมเจอหัวมังกรแล้วครับ มันอยู่ข้างบนตรงนี้แม่งโคตรเนียนเลย โคตรเนียนอะ เนียนมาแต่ไหนเนี่ยฮะ คือประเด็นคือแบบหัว Ender Dragon อะมันเป็นสีดำด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วรอบๆแบบพื้นที่ของ End City อะบนท้องฟ้ามันดำหมดเลยเฮ้ยมันเลยกลมกลืนกันทำให้ผมไม่เห็นนะครับ โอเคได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ไปเรากลับบ้านกันดีกว่า ของที่ผมได้ในวันนี้ผมก็พอใจแล้วแหละนะครับ ได้ของที่แบบ enchant เพียบวัสดุทุยวัสดุในการทำกล่องผมก็ได้มาแล้วนะครับ วัสดุหรือว่าวัตถุดิบนั่นแหละนะ อือหือคือแบบขามานี่แบบมันใช้เวลานานมากคือขากลับแม่งแป๊บเดียวอะ คือแบบมันเร็วจริงอะอืมโคตรเร็วเลยอะ แป๊บเดียวก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะนะ ไม่ใช่บ้านดิจุดวาร์ปกลับบ้านนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมทำกล่องมาแล้วนะครับไอ้กล่องม่วงๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้อะลืมชื่ออีกแล้วอ่ะช่างมาแล้วกัน ลืมชื่อเขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรบล็อกบล็อกวะลืมอะมันอ่านว่าอะไรอะ โอ้ช่างมาแล้วกันนะครับลืมชื่อแล้ว เอาเป็นว่าผม craft มาให้หมดเลยแล้วกัน craft จำนวนกี่กล่องดีเอ่อรู้สึกว่าจะเต็มตัวแล้วนะครับอืม craft มาเท่านี้แล้วกันนะ พอแล้วผมไม่ craft เพิ่มแล้วนะครับ ได้กล่องเยอะอยู่นะครับ ได้กล่องอันนี้เยอะอยู่ กล่องอันนี้มันมีความสามารถพิเศษนะครับสามารถเอาแบบซ้อนกล่องแบบนี้ได้นะถือว่าดีอ่ะ เดี๋ยวถ้า ถ้าผมเล่นนี้เสร็จเดี๋ยวหลังไมค์ผมจะไปย้อมสีกล่องแล้วกันนะครับโอเคนะ โอเคเก็บของเก็บของ โอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพอดีว่าผมแบบ เอ่อปวดมือแล้วนะผมจะไปนอนแล้วแหละนะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับโอ้โห